สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Gundam UC นะครับผมหายหน้าหายตาไปนานเลยนะ ก็อาจจะต้อง กล่าวอำลากันแล้วนะครับ goodbye แล้วนะ ก็คือตอนนี้หมีมีการทำเกมตอนนี้รวมกันดั้มก็คือ 15 เกมบวกนะครับ ก็คือเล่นไม่ไหวแล้ว <laughs> ตรงๆเลย ก็อาจจะมาเปิดเป็นคลิปสุดท้ายแหละนะ แต่ถ้าเกิดสมมติหมีเปิดได้ Gundam Moon หมีจะเล่นต่อนะ อันนี้เรียกว่าโชคชะตาแล้วกันครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็คงต้องลาจากกันไปนะครับ ไงก็ขอบคุณทุกท่านที่อุตส่าห์ติดตามผลงาน Gundam UC มาโดยตลอดนะครับ และที่คิดถึงทุกท่านเสมอนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราเจอกันเกมใหม่นะ ยังไม่แน่เหมือนกันครับ ถ้าเปิดได้ Gundam Moon หมีก็ยังอยู่นะ อุ้ย loading ว่ะ เฮ้ยกันดั้มเขาไม่อยากให้เราไปว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องจัดๆว่ะ โอ้โห รู้เรื่องเลยนะ แบบนี้อาโมโลต้องขอมาหน่อยแล้วแหละ เอามา โอ้บรรณาดคุงนี่เองนะ โอ้โห ลุงหนึ่งก็ไม่แน่เหมือนกันครับ ขึ้นโหลดก็ไม่ใช่ว่าต้องเป็นตัวใหม่ เพราะว่าหมีก็ไม่ได้มาเปิดนานแล้ว เรียบร้อยครับตัวอื่น โอ้โห กันดั้มบูดิทินี่เหรอ ไม่เคยมีนะครับ พูดได้จากลายจริง <laughs> เอานะไม่เป็นไรครับ การเลี้ยงไม่มีวันไหนที่ไม่มีคำว่าเลิกลานะครับ เป็นเรื่องปกติ อันนี้ไม่ขึ้น loading จบแล้วเรียบร้อย เพราะว่ากันดั้มก็คงอยากให้ไปแหละ ลาก่อย ลาก่อย เอาเป็นว่ามีอยากถามว่ายังมีคนเล่นกันดั้ม UC เหลืออยู่เยอะบ้างไหมครับ ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ หรือว่ายังอยากให้หมีทำไกด์ต่อไปไหม หรือว่ายังไงก็มาบอกได้นะครับ เหลือเปิดอีก7ทีครั้งสุดท้ายแล้วครับ คงไม่มีอะไรฉุดรั้งเราได้แล้วลาก่อนนะทุกคน <laughs> พรุ่งนี้มีไนท์โคเปิดใหม่นะครับ เผื่อใครจะมาเล่นก็สามารถมาได้นะครับผม รับประกันว่าไกด์สายฟรีสายเติมน้อยของหมีนี่มั่นใจว่าอันดับหนึ่งแน่นอนครับ ไม่มีคนทำ มีคนทำมาแหละ แต่คือถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยหมีมั่นใจมากนะ ทุกเกมก็ชนะหมดนะครับผมบอกได้เลย อีกแค่3โลเราต้องจากลากันเลยกับอาโมโลชาเม ก็มันก็นานแล้วนะแกนดั้มเนี่ย โอ้โห เวลาผ่านไวเหมือนโกหกนะ เหมือนเราเพิ่งเล่นแกนดั้มเมื่อวานเองนะ นี่ผ่านมานี่เกือบ4 เดือน 5 เดือนแล้วมั้งเนี่ย โอ้อุ้ย5 เดือนแล้วมั้งเนี่ย โอ้ว่ะแกนดั้มนี่ตั้งแต่กลางปีเลยใช่ไหมโหเวลาผ่านไวจริงๆนะ ลาก่อนครับเพื่อนทุกคน สุดท้ายแล้วเฮ้อเรียบร้อยครับ ต้องจากลากันตรงนี้แล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่อุตส่าห์ให้รับการสนับสนุน Gundam UC อย่างต่อเนื่องมา แต่ว่าหมีคงต้องจากลาแล้วคือ มันเล่นไม่ไหวแล้วจริงๆนะ เกมมันเยอะเกินไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีใครอยากให้หมียังอยากให้ทำกันดั้มอยู่ ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม ขอให้คนเล่น Gundam UC อย่างมีความสุขแล้วกันอย่างที่บอกครับ ไม่มีงานเลี้ยงอันใดนะครับ ที่ไม่มีวันเลิกลานะครับแล้วเจอกันนะครับ